ดูจังเลยลูกเอ๋ยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะพา Leia มาอาบแดดกันนะคะ มีอะไรอีกอะที่เนี่ย
มีพี่เอา
อ๋อ มีสามี
ใช่มีพี่เอารักน้องแป้งไง
มีสามีสุดที่รักคอยอยู่เป็นเพื่อน
เออ
สวัสดีค่ะ Momster ของแป้ง EP นี้นะคะ มันจะมาพูดถึงการมาอยู่ confinement center confinement center สำหรับคนที่นี่ก็คือเหมือนกับศูนย์ของการอยู่ไฟ เพราะว่าคนจีนเขาเชื่อว่าหลังจากที่เราคลอดใช่ไหมมันจะมีความเชื่อต่างๆ เยอะแยะมากมายอย่างเช่น ห้ามอาบน้ำ1เดือน ห้ามสระผม1เดือน ห้ามกินของเย็น What else cannot do?
ห้ามกินช็อกโกแลต
อะไรประมาณนี้มันก็จะมีความเชื่อเยอะแยะมากมาย ส่วนที่แป้งตัดสินใจมาอยู่ confinement center เนี่ยก็เพราะว่าเรามาอยู่ไกลบ้านใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบเราเป็นแม่ลูกอ่อน ซึ่งพอคลอดลูกออกมา 3 วันอย่างเงี้ยกลับมาอยู่บ้านเลยแล้วต้องเลี้ยงลูกมันจะเป็นความเครียดมากเกินไป เพราะฉะนั้นการที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาก็จะมี nurse มี nanny ตลอด 24 ชั่วโมงช่วยเราเลี้ยงลูก การที่มาอยู่ที่นี่ก็คือ nanny ช่วยได้เยอะมาก เพราะไม่ว่าเราจะมีอะไรเราก็วิ่งหา nanny ก่อนอยู่ที่นี่1เดือนคือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็จะมีแบบกลับบ้านไปเอาของบ้างอะไรอย่างนี้ บริการที่นี่ก็มีอาหารให้เขาก็จะเตรียมมาให้ตั้งแต่เช้า เที่ยงเย็นว่าอะไรควรกินอะไรไม่ควรกิน น้ำที่เขาเตรียมให้ทุกวันก็จะมีน้ำอุ่น มี red date แล้วก็เป็นการที่นี่ก็จะมีสปาสำหรับนวด มีสระผม แล้วก็จะมีแบบมีบริการที่เราเลือกได้ก็คือการถ่ายรูปของลูกน้อย อันนี้ก็คือเป็นบริการเสริมที่เราสามารถเรียกให้เขามาถ่ายได้ แล้วก็มีอะไรอีกอะตอนนี้นึกออกประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูกันนะคะ มีเปด้วย <laughs> สวัสดีค่ะพ่อหมี เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูห้องนะคะ นี่เปิดให้ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกวันเขาก็จะมี herbal bath ให้ นี่ห้องน้ำเล็กๆ แล้วเขาก็จะแบบให้ herbal bath มาอันนึงก็คือจริงๆแล้วที่คนที่นี่เขามีความเชื่อกันว่า พอคลอดลูก1เดือนห้ามอาบน้ำแต่ว่าที่นี่เขาก็อารมณ์อร่วยให้แบบเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็ตักราดตักราดได้นะคะ มาก็จะมีแบบตู้เก็บของ ตู้เก็บเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆส่วนอันนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นให้มามี่เอาไว้แบบ เก็บนมที่เราได้ปั๊มมานะคะนี่มีอ่างล้างมือที่เตรียมน้ำสมุนไพรต่างๆ ยาต่างๆ แล้วก็ เตียง แล้วก็ที่นั่งอุปกรณ์ให้นม เวลาตอนเช้าข้าวเช้ามาเราก็จะกินตรงนี้ข้าวเที่ยงเขาก็จะมาเสิร์ฟตรงนี้ทุกอย่างเสิร์ฟตรงนี้หมดเลย ก็แล้วเวลา baby มาก็ baby ก็จะมาอยู่กับเราในห้องนี้นะคะ ห้องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูเนอร์เซอรี่ เอ๊ะ เสียงร้องคุ้นๆ เห็นไหมเนอร์เซอรี่ อันนี้ก็คือเนอร์เซอรี่เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าหิวหรือยัง Hungry? She's hungry already? ได้เวลาให้นมแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเอา baby มาให้ ล้างมือก่อน แล้วก็อันนี้ก็คือ lunch ของเรามื้อวันนี้ มื้อวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีปลา
นี่ อันนี้เป็นขนมของหวานแล้วก็ปลา
อันนี้ผัก แล้วก็น้ำซุป
มีน้ำซุป อันนี้เป็นอาหารคุณแม่ แล้วก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีผลไม้ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 6 แล้วที่ไม่ได้สระผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีนัดสระผมข้างล่าง ผมจะได้สวย ก็อยู่ที่นี่ก็สามารถนวดตัวทำผมได้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่า สระผมที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้ว เราก็จะมาดูผมกันดีกว่าว่าเขาก็ไดให้เราเป็นลอนดีเนาะ นานๆทีผมจะสวยทีนะคะ นี่เราก็กลับมาอยู่ในห้องกันแล้ว แล้วเราก็มี baby เอา baby มาไว้ในห้อง เดี๋ยวเรามาดู baby ดีกว่าว่า baby ทำอะไร baby นอนอยู่ นอนหลับสบายเลยใช่ไหมคะ นี่ เอ็นดูจังเลย ลูกเอ๋ย ใช่ไหมคะ หนูสบาย แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นมุมให้นมนะคะ แล้วก็จะมีหมอนเอาไว้แบบ support หลังนิดนึง ร้องแล้ว ร้องทำไมอ่ะ หิวเหรอ หนูร้องทำไม นี่คือหิวเหรอ บอกมามีสิ หิวไหมหรือยังไง หรือฉี่ ฮะ หิวเหรอ หรือไง โอ้ ทำไมคางเป็นชั้นแล้วอะตอนเนี้ย ฮะ อ๋อ โอเค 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 โอเคค่ะ โอเค โอเค ไม่กวนก็ได้ นี่นะคะ อาหารมื้อเช้าที่นี่มีบักกุเต breakfast ด้วย อันนี้ก็คือเป็นบักกุเตแบบ herb ก็คือเป็นอาหาร confinement อาหารสำหรับคุณแม่เพิ่งคลอดนะคะ Morning Daddy
สวัสดีครับ
วันนี้ที่KaiSuiteนะคะ เราก็จะเอาลูกมาตากแดด เพราะว่าลูกมีภาวะตัวเหลืองนิดหน่อย วันนี้เราจะพา Leia มาอาบแดดกันนะคะ Hello you Hello you อาบแดดกันดีกว่า ไปค่ะ It's not gonna be hot ใช่ไหม Right? She will be fine, right? โอ้ยดูท่าสิ Look her signature pose. คุณหมอก็บอกว่า Leia ตัวเหลืองก็ต้องเอามาตากแดดนิดนึง ตากแดดในลานจอดรถ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงว่าระหว่างวันเราทำอะไรบ้าง ก็อย่างตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมเราก็จะให้นมรอบเช้า ระหว่าง6โมงเช้า Leia ก็จะมาให้นมรอบหนึ่งเสร็จแล้วพอ Leia กลับไปเนอร์เซอรี่ก็จะมีเวลากินข้าวเช้า กินข้าวเช้าเขาจะเสิร์ฟประมาณ8โมงครึ่ง9โมงเราก็จะมีเวลาประมาณ3ชั่วโมงก่อนที่จะให้นมอีกรอบใช่ไหมระหว่างนั้นเราก็จะมีเวลาพักนั่งเล่นนิดหน่อยล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็9โมงลูกก็จะมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้นมอีกรอบหนึ่งแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีเวลาอาบน้ำนั่งพักแล้วก็จะเป็นเวลา เที่ยงเนาะ Leia ก็อาจจะมากินนมก่อนหนึ่งรอบหรือไม่แล้วก็อาจจะกินข้าวก่อนแล้วก็ให้นมลูกแล้วก็มีเวลาพักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเพราะว่าเวลาให้นมแต่ละทีก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก็จะเป็นอย่างเงี้ยให้นมกินข้าวพักปั๊มนมให้นมกินข้าวพักปั๊มนมอ๋อที่นี่เขาก็จะมีสระผมมีสระผมมีนวดเปิดท่อน้ำนมมีนวดคอบ่าไหล่มีนวดหลังคลอดบริการที่ได้ใช้ไปก็คือนวดเปิดท่อน้ำนมนะคะก็คือดีมากเพราะตอนแรกคือแบบหน้าอกแบบนมแบบแข็งแบบแข็งมากเจ็บมากพอไปนวดทีก็แบบมันต้องกินพาราเข้าไปก่อนเพราะว่าแบบมันจะเจ็บมากอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะดีขึ้นส่วนสระผมก็ดีเพราะว่าคนที่นี่เขาแบบ เขาบอกว่าการแบบอยู่ไฟเนาะหรือว่าหลังคลอดอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะสระผม1เดือนแต่เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็หมักไว้ได้หนึ่งอาทิตย์ก็ต้องสระ
แล้วก็มีอะไร
มีอะไรอีกอะที่เนี่ย
มีพี่เอล
อ๋อมีสามี
ใช่มีพี่เอลรักน้องแป้งไง
มีสามีสุดที่รักคอยอยู่เป็นเพื่อนก็จะมีตบตีกันบ้างในเชิงของการเลี้ยงลูกเพราะแป้งก็จะเป็นแบบคุณแม่มือใหม่เนาะก็จะพารานอยในการแบบดูแลเลี้ยงลูกว่าแบบเอ้ยอาบน้ำหรือยังมือสะอาดหรือเปล่าอุ้มลูกดีๆอย่าทำลูกตกนะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นกังวลนิดหน่อยจะเครียดส่วนคุณพ่อก็จะแบบเหมือนลูกอายุประมาณ5ขวบแล้วอย่างเงี้ยก็จะแบบอุ้มแบบนึกออกไหมผู้ชายอ่ะ
เออ ใช่
เราก็แบบ ก็จะมีระวังระวังนิดหน่อย เราอยู่ที่นี่มาได้2อาทิตย์เราก็เปลี่ยนห้องมาเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นห้องนี้ก็คือเตียงก็จะเป็น king size ก็จะมีหน้าต่างแต่ว่าที่นี่มันเป็นตึกเก่าเพราะฉะนั้นหน้าต่างมันก็จะแบบมันก็จะมีอะไรอยู่ข้างนอกมันเปลี่ยนไม่ได้เขาเช่ามาทำเป็น KaiSuite อันนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไร nursing chair เก้าอี้ ให้นมอันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวห้องนี้ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าห้องที่เราเคยอยู่ มาถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงให้นมแล้วก็นอนพักผ่อน แล้วก็เวลา6โมงเป๊ะก็จะมีพนักงานเขามาเคาะเคาะเคาะแล้วก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ อันนี้ก็จะมีไก่อีกแล้ว แล้วก็จะมีข้าว แล้วก็จะมีซุป แล้วก็จะมีนี่คืออะไรอะเต้าหู้ผัดกับ potato มัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นขนมก็น่าจะเป็นเต้าหวยเต้าหู้อะไรสักอย่าง ก็จะมีอาหารครบ 5 หมู่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบซื้อแพ็กเกจ KaiSuite ก็จะอยู่ประมาณ 1,200 1,300 นะคะสำหรับเซตนี้ รสชาติก็จะเหมือนที่บอกว่ามันก็จะแบบกลางๆ ไม่ได้อร่อยมาก เพราะว่าเขาทำมาให้เพื่อมันเป็นแบบให้ดีกับสุขภาพของมัมมี่อะนะ Happy? Are you happy?
Oh, you is very strong.
Shower done.
Yeah, Leah.
So cute.
Okay, nice one.
Hello. Hi, Leia. Hi, sweetie. Hi, darling. Hi, darling. Hi, darling.
ค่ะก็จะนี่บรรยากาศที่อยู่ที่เป็นเนี่ยเป็นเวลา1เดือนก็จะมีให้ดูกันก็เป็นประมาณนี้ส่วนค่าใช้จ่ายหลายๆคนก็ถามมาว่าค่าใช้จ่ายยังไง ก็อยากจะบอกว่าค่าใช้จ่ายสูงอยู่เหมือนกันก็ ตัวเลขยังไม่พูดดีกว่าเนาะว่าเท่าไหร่แต่ก็เอาเป็นว่าก็ ค่อนข้างแพงอยู่ก็มาอยู่ให้ได้รู้ว่าเป็นยังไงในอนาคตถ้ามีลูกคนอื่นจะได้อยู่บ้านและทำตามได้ก็เหมือนมาอยู่โรงแรมแหละเนาะก็สบายใจเราเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีญาติพี่น้องไม่ได้มีเพื่อนอยู่ที่นี่อย่างน้อยเราก็มีป้าป้า nanny nurses อย่างเงี้ยคอยให้คำแนะนำคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ก็ช่วยให้เราไม่เครียดได้ก็แบ่งเบาความเครียดของคุณแม่นะคะซึ่งถ้าคุณแม่เครียดก็จะมีผลต่อลูกน้อยอ่ะ Momster ของเรา EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ใครที่อยากจะทราบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ถ้าป้ามีเวลาป้าก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วป้าก็จะเข้าไปตอบนะคะก็ใครที่อยากให้ป้าทำอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้อย่าลืมกดตามกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Bye.
Happy birthday Leah
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
to you. Okay, your first birthday.